หมา
มันมา
ทาง
รู้สึกว่าจะมีเจ้าของอยู่ด้วยนะ
ไม่ได้หรอมันติดแล้วนะมันติดแล้วนะ ต้องมาลงทางนี้คนหนึ่ง
เอาเรือบอสเอา
มันมาได้มันมา
มันเราลงไม่ได้อ่ะยาย
เรือ
มันเหนื่อยมันเหนื่อย
หนูไม่ใส่กระโปรงทำไงดีวะ พี่ พี่ไปเอากางเกงมาให้หนูยืมหน่อย ที่บ้านกางเกงวอร์มอะ
นี่มันอยู่ตรงต้นไม้นี่
ตรงต้นไม้นี่
เดี๋ยวมันก็ขึ้นมา
มันติดบ่วงมันมาไม่ได้
มันมาได้ปกติมันเดินตรงนี้แหละยาย
พี่เอกมันอยู่ตรงพี่เอกนั่นเลยพี่เอก
เออยางลงมาอีกเองยางลงมาอีก
พี่เอกมันอยู่ตรงขอนไม้เห็นไหมกิ่งไม้พาดเนี่ย
โบ๊ทมาไม่ได้หรอกลูก
บอสอย่ามานะตกน้ำนะ
โบ๊ทพอแล้ว
มันมาแล้ว
มันมา
โบ๊ท
มันมาแล้ว
แล้วเนี่ยมันออกมาแล้วเนี่ย
นั่นน่ะมันนางแล้วมันเมื่อยมานี่มาลูกมามากินเร็ว
พี่เอก
มาลูกมา
เดินมาแล้ว
พี่มันจะขึ้นตรงนั้นน่ะ
มันจะมันจะขึ้นพี่เอกมันกำลังจะเข้าโรงเรียน
มันจะขึ้นตรงนั้นน่ะ
เออให้มันเข้ามาเลยให้มันขึ้นมาเลยไม่ต้องไป
นั่นน่ะมันจะขึ้นตรงนั้น
รอให้มันขึ้นก่อนอย่าเพิ่งเดิน
มันจะหายใจออกไหมขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ทำไมจะอุ้มมันได้อ่ะ
ไม่ต้องไม่ต้องฉีดยา
คุณน้าน้อยคนช่ำชองไปเลย
โอ้ยน้องขึ้นไม่ได้แล้วน้องขึ้นไม่ได้แล้ว
ฮะติดเหรอ
ใช่มันปีนไม่ได้แล้วมันขึ้น
มันหมดแรงใช่ไหม
ไม่มันขึ้นไม่ได้ตรงนั้นมันไม่
มันสูงเกิน
เหนื่อย เหนื่อยไหม
ยางลงมาหันละมองหันละเนี่ย
ขึ้นแล้วน้อยน้อยน้อยวางโทรศัพท์น้อย
กุ้งถือไว้
น้อยวางโทรศัพท์นั่งลงน้อย น้อยนั่งลง
น้อง ยังมันดูพี่อยู่ พี่เอกพอแล้วไม่ต้องไล่
บนขึ้นมาอุ้มมาน้อง
ทำยังไง
พี่น้อย พี่น้อยออกมาจากตรงนั้น
ทำยังไงแล้วให้มันวิ่งเหรอ
เอกเอก
อืม ให้มันวิ่ง
เอกลงมาอยู่ตรงขอนได้ไหม
ใส่จิตวิทยา
นี่มันอยู่นี่
ไม่ให้มันเดินกลับ
นี่
มันอยู่นี่ยายมันรอให้มันวิ่งออกมาพี่น้อยออกไปจากตรงนั้น
ตรงนี้ยายมันกำลังจ่ออยู่นี่
พี่น้อยน่ะ ให้มันวิ่งออกมาเลย เออ พี่น้อยหลบมัน
นี่มันอยู่ตรงนี้ยาย
เอกย่างเขามามองต้น
อย่าเพิ่งเดินเข้ามาให้ให้ให้มันออกมาจากตรงนั้นก่อน
กำลังออกกำลังออกค่ะ ยายหยุด
โบ๊ทอย่าเพิ่งมาให้มันวิ่งไปเลย
น้องหิวข้าวไหม
ไม่กินหนมมาลุกมาแล้ว
หิวน้ำไหมนู่นไปหายายสิ
ไม่กินหนมมาแล้วมาลุกมาแล้วมามาลุกมา
วันนี้เราจะช่วยนะ
มาลุกมาไม่กินหนมเร็ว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 มานี่มา
คนเก่งคนเก่ง
มานี่มาลุกมา
ให้มันวิ่งไปให้มันวิ่งไป
โอ้มันเขาในกระป๋องขนม
แล้วเราก็เฉยๆ เดี๋ยวมันจะกำลังจะเข้าโรงเรียน
มันหิวมันล็อกอันนั้นเนาะ
เดี๋ยวนะอย่าพึ่งนะ
เข้าละเข้าละเข้าโรงเรียนละ
เข้าแล้วปิดประตู
อ่ะพี่น้อย
ไปโบ๊ทไปปิดประตูสองประตู
ข้างหน้าล่ะไปรับข้างหน้า
เอาบอกให้บอมบอมปิดอยู่ดิ ยายปิดประตูนู้นยาย นั่นยายปิดประตูนู้นเร็ว เข้ามาเร็ว ยายปิดยังยาย อยู่ในนี้แหละ ไหน เดี๋ยวพี่จะไปดักตรงนี้นะ มดปิดประตูดิ เอาเชือกเชือกอยู่ไหนอะ บอสบอสเราจะเข้าไปพร้อมกันบอส อยู่ไหน
เดี๋ยวเด้อมันมีมันอยู่ตรงช่องนั่นแหละเดี๋ยวรอให้มัน มันนอนอยู่มันนอนอยู่
อ๋อมันนอนอยู่เลยมันเหนื่อยเนาะ
มันออกกันแล้วพี่น้อยมันกำลังออกมาพี่น้อย มันไปทางมันกำลังไปทางพี่น้อยไปแล้วมันไปทางไปทางพี่น้อยแล้ว
โอ๊ยมันกลับไปหาบอสบอส คนเก่งเฮ้ย คนเก่งบอสมันกลับไปหาบอส หมอไปไหนแล้วหมอ น้อง
เนาะ
น้อง น้อง โอเคหมอมาเร็ว หมอมา โอ๊ยโอ๊ยกระโดดกัด เฮ้ย มันกระโดดกัด
กัดพี่น้อยไม่ได้
ไม่มันกระโดดกัดจริงยาย กระป๋องอ่ะมันฉีกขาด
ต้องเอาเชือกน่ะผูกบ่งคอตรงนี้
ใช่เชือกไปไหนวะ
มันวิ่งไปไหนแล้ว
วิ่งไปทางนู้น
หน้าโรงเรียนอีกเนี่ยน่ะ
ฮะ
เดี๋ยวมันจะออกหน้าเลยพี่เอกเอาเชือกมาเอาเชือกมา
ประตูตรงนั้นออกได้ไหม ตรงนั้นอะ
หน้าโรงเรียนเราจะออกได้นะ
โอ้ย ตอนนี้ตามตัวยังไม่เห็นค่ะ
กี่ตัวคะ
ตัวเดียวที่มันมีกระป๋องติด
อ๋อ
เห็นไหม
ก็เห็นแต่ตอนมันวิ่งมา
ใช่ใช่พวกพี่ช่วยมันไงแล้วแต่ว่ามันวิ่งหนีมันไม่ให้พวกพี่จับไง
มาเลยเหรอคะ
อยู่ในนี้เหรอ อยู่ในนี้เหรอคะ
มาหวะ
จ้า
มันไปพุ่นแล้วนะ มันไปพุ่นมูมันนับไปพุ่น
เหรอเอาไปไหนดิไปไหนนี่
หนูจะไปเอาข้าวค่ะ
เหรอเออเออไปไปพี่จะรออยู่แถวนี้แหละ เขาวิ่งไปกันเหรอ
ถ้าเจ้าวิ่งออกข้างนอกเขาเลยลูก
ยายมันไม่มีเจ้าของเหรอคะเจ้าของเขาจับไม่ได้เหรอ
มันบ่มีเจ้าของมันเป็นหมาจรจัด
โอ้ยมันก็ไปพิเรนเนาะกระป๋องติดปากเนาะ
มันก็สิไปหาหมนกินน้ำขยะขยเยอะจังสิแล้ว
เอ อ
กินแล้วมันก็ออกก็ได้เสร็จแล้วมันหลายมื้อแล้วเห็นมันย่างไปย่างมาอยู่แต่ว่ามีปัญญาเอามันออกได้
ใช่ไหมเออ พวกหนูก็เลยสงสารมาช่วยกันนี่
เออเออซ่อยๆกันลูก
ไปทางไหนล่ะทีนี้
พุ่นละไปพุ่นละเขาเจ้าไปพุ่นสองสามคน
กลับไปอีกแล้วเหรอ
ไปพุ่นละ
อ๋ออยู่ศาลา เจอไหมบอส ต้องค่อยๆค่ะ ไม่รู้ว่า เจอไหมคะ ไปไหนอ่ะ โอ้ยเหรอทำยังไง ทำยังไงดีสงสัยจะไม่สำเร็จค่ะ